โอ้ ตู้มีแต่แบรนด์ใหญ่ๆครับเนี่ย
D J Anton Remix.
เดี๋ยวพาไปดู ที่เต็นท์นะครับ พาไป หาเจ้าของแบรนด์นะ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ขอ
ขอบคุณด้วยแล้วกันครับช่างบอมครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับผม
สัมภาษณ์นะครับ วันนี้เอาเซตไหนมาครับ
วันนี้เอาเซต
นะฮะ อีหนอสงสัย
ตู้กลางจะเป็น บีสิบสองครับรุ่นบี
เตี้ยได้อ้อยแต่จะได้หนอ
สิบสอง ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับต่อไป
ตู้กลางแหลมจะราคาใบละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
เขาฟังสำเนียงไม่ออกนี่แหละผมพูดภาษาไทย
ครับ
อ๋อหมื่นสอง
แล้วเขายังงง
ครับ
เก้าร้อย
กับหนึ่งหมื่น
ครับ
ผมพูดเขมรใส่
หนึ่งพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
เลยแล้ว
ครับผม ส่วนตู้
ระบบ
ส่วนตู้ sub
อ่ะนะครับผมเอ่ออีกหนึ่งค่ายหนึ่งแบรนด์นะครับ
ตู้ sub จะเป็นดอกคู่ครับ
อ๋อดอก
จากจังหวัด
อ่า
คู่
สุรินทร์ present แนะนำตัวครับผม
ใบละสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
สองหมื่น
พร้อมแล้ว
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยครับ
ลุยเลยครับ
เอาละครับผมนะครับโชคชัยซาวผู้
power ที่ใช้แล้วครับวันนี้
power ที่ใช้จะเป็น
ผลิตตู้ลำโพงนะครับค่าย
ทีดีเคครับทั้งระบบจะอยู่ด้านหลัง
ที ดีเค อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดูตู้ครับพาไปดูตู้เสียงกลางมีหลายรุ่น
เอซีออดิโอนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ไม่ อ่าไม่พูดมากนะครับเดี๋ยวหมดเวลาพอดี
เดี๋ยวชมเสียงกลางกันนะครับโอ้งานอย่างสวยครับนี่
Power Amp ผมใช้สองชั้นตู้นะครับขับกลางแหลมและก็เบส
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ demo อยู่ครับ
ครับ
นะครับตู้ออเดอร์เก้าวันนี้มีราคาพิเศษหน้างานนะครับแล้วก็
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ demo อยู่ อ่าราคาจะเป็นตัวนี้ครับ
นี่ครับ ราคานะครับ
ใช้ดอกลำโพง
นี่ภายนอก
หนึ่งใบ
ระห่ำทั้งชุดนะครับ
นี่ครับ ตัวนี้ที่ demo ที่ชุดเอาที่กำลังชุดเอา
เบสกลางแหลมนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุน
ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นใหม่
ของซาวทวี
อ๋อ
เป็นรุ่นใหม่นะครับ
ซับอำเภอปราสาทนะครับผมอ่ะ
เอาราคาทำไม
ราคาต่างกันรุ่น
รุ่นใหม่ถูกถูกกัน
ลองมาฟังดูครับ
ใหม่จะถูกกว่าครับ เพราะว่าทำมาขายในราคา
อ๋อ
ราคาที่
รากหญ้านะครับเนาะราราคารากหญ้า
รากยาใช่ครับตัวนี้จะ แปดพันเก้าร้อย เป็นรุ่น ซี สิบสอง นะครับ
ครับ
แปดพันเก้าร้อย บาท
แปดพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ตัวนี้จะจะเป็นแหลมจะเป็น สี่ สี่ สองไดแล้วก็
อ๋อสองได้เลย
แล้วก็ สิบสอง นิ้ว หนึ่งดอก ไม่มีเฟสปลั๊ก
ครับ
ครับผมเป็นระบบสองทาง
แหลมตัวนี้ผมใช้แหลมตองแปด
อ๋อ
หมดเลย
นะครับ
อาถ่ายเก็บบรรยากาศได้ใช่ใช่
อันนี้ก็ พัฒ พัฒนามานะครับเนาะเมื่อก่อน
ใช่ตัวนี้จะเป็นตัว
เมื่อก่อนเป็นหูจับพลาสติก
พลาสติกใช่ แต่ตัวนี้ก็คือ
มันมันมันหัก
มาตอบโจทย์ไม่ไม่ก็คือเหมือนอยากให้มันมันรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าประมาณนั้น
ครับ อ๋อ อันนี้พัฒนามาจากรุ่นเก่านะครับ
ใช่ใช่
ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ลุงเจียงนะครับ
ครับ เป็นอ่า ลุงเจียงซาวเป็นตัวแทนจำหน่าย Vision Audio ครับ VA Vision
ครับ ครับผม เดี๋ยวเรามา ดูเจ้าอื่นนะครับ เดี๋ยวคอยมาชมอีกรอบตอน demo จริงนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ